โอ้โห ตัวรอบแรกมาครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เดี๋ยวลองดึงตัวแพงๆไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ตัดสินใจว่าคงไม่ลงด้วยนะ ตัวว่าเกลือแล้ว ไอเทมเกลือกว่าครับ อ่ะ สุ่มใหม่ดีขึ้นมาหน่อยครับ ได้มาเป็นเสื้อแล้วกันนะ
I'm some of the best support you're gonna find.
รอบที่สองครับ มีกำยำมาฮะ เดี๋ยวลงไปเก็บ stack เลยแล้วกันนะฮะ เผื่อว่าจะได้สักคิวสองคิว และตอนนี้ครับมี Shadow Demon สองตัว ผมว่าอาจจะขายตัวไม่ใช้แล้วมาดึง Shadow Demon ดีกว่า เผื่อขึ้นสองดาวฮะ อ่า ทัสมาสองตัวครับ โอ้โห ไปไหนดี พัดก็มาคู่กับดาวเรนเจอร์ได้อีก ตัดสินใจยากมากๆฮะ เอ่อ เอาไว้ก่อนรอบนี้ฮะเราเจอกับ Summoner ครับ แล้วก็มีธาตุพื้นฐานฮะหนึ่งดาวล้วนฮะมี Arc Warden ครับ อยู่ด้านหลังสุด เอา Nyx Assassin มา stun นะฮะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ ไอเดรอนฝั่งเขาฮะก็โผล่ออกมาฮะจาก Tiny เราเจอ Summoner แบบนี้ครับ ก็น่าเล่นกำยำอยู่นะฮะ จะได้เก็บ kill แบบยาวๆ เวนอมตอนนี้ครับก็ใกล้จะตายแล้วฮะ ได้มาอีกหนึ่ง kill ครับ Arc Warden ฮะ แตกตัวออกมาครับ ก็ทำให้ Bristleback ของเราฮะ เจ็บหนักแล้วก็ตายไป เหลือแค่ Snapfire แล้วครับ จะเก็บได้หรือเปล่าฮะ โอเคครับ ได้มาอีกนิดนึง แต่ดูเหมือนว่าจะได้แค่นี้แล้วฮะ ไม่ไหวแล้วครับ เอช พี หมดแล้ว มาดึงตัวกันดีกว่าฮะ ผมว่าเดี๋ยวผมเอาตัวที่มีแววขึ้นสองดาวดีกว่า ก็คือทัสนะ แล้วเดี๋ยวเราขาย Nyx Assassin ฮะหนึ่งบาท ก็ดึงทัสมาอีกตัวหนึ่ง อาจจะไปทางป่าเถื่อนนะฮะ
Whose legs do I need to break?
และมันก็ไม่สองดาว โอเคฮะ เดี๋ยวเอาทัสลงไปก่อนฮะทำป่าเถื่อน ตอนนี้มีปีศาจอยู่ เดี๋ยวลองดึง Shadow Fiend มาแล้วกันฮะ Hunter อาจจะไม่ได้เล่น Shadow Fiend นี่เป็นแผนสำรองนะ เผื่อเราไปกำยำหรือไปป่าเถื่อนไม่ได้ฮะ ต้องลองดูอีกทีฮะว่ามีคนเล่นเยอะไหมฮะ และ Tiny มาสองตัว เนี่ยฮะ ไม่ขึ้นสองดาวสักตัวเลือกสายยังไม่ได้เลย รอบนี้ฮะเราเจอกับแมลงครับ Nyx Assassin สองดาวฮะมี Weaver ฮะแล้วก็ Drow Ranger น่าจะสู้ยากฮะไหนจะมีแมลงกัดอีกนะแต่ skill ของ Bristleback ฮะก็เคลียร์แมลงได้ค่อนข้างดีฮะ Nyx Assassin ลอยไปครับตอนนี้ก็น่าจะตายแลกกันไปกับ Bristleback ของเรานะฮะส่วนตัวอื่นของเขาครับมีแต่ตัวบางๆฮะรอบนี้ครับชนะไปฮะ ตัวในรอบที่สี่ครับก็ไม่สองดาวสักตัวฮะ เอ่อ ไปไงดีฮะ อับบาดอนฮะ ลองหยิบมาก่อนเผื่อเอามาคู่กับ Shadow Demon นะ รอบนี้ฮะเราเจอกับสายโลหิตครับ น่าจะมีหมวก Ogre Cap นะฮะ มี Bristleback สองดาวกับ Drow Ranger สองดาวแล้วด้วย รอดูครับว่าใครจะโตฮะ แต่น่าจะเป็น Bristleback นะ เอามาเก็บ stack ฮะ และตอนนี้ครับได้ buff ของ Ogre Magi ฮะ ตีเร็วขึ้นเยอะเลยตัวใหญ่ขึ้นด้วยนะ ไม่ไหวครับรอบนี้ฮะ เก็บได้แค่ตัวเดียวครับแพ้ไป ไอเทมรอบนี้ครับไม่สวยเลยฮะอ้ายกลายเป็นทวนสโตนฮอลดีสุดก็คงอันนี้แหละฮะแต่ก็ไม่รู้จะให้ใครอะเด มาอีกแล้วครับจาเลนเจอร์ฮะผมว่าผมจะไม่เล่น Hunter นะวันนี้ก็เลยไม่หยิบดูจากตัวตอนนี้แล้วนะฮะน่าจะไปทางนักรบไร้หัวใจและจะไปยังไงต่อเดี๋ยวดูอีกทีฮะอาจจะไปทางปีศาจนี่แหละ
Good feeling about this.
รอบนี้ครับเราเจอกับ Summoner ฮะกำยำเราก็ปั้นไม่ขึ้นเลยตัวไม่มาเลยแล้วฝั่งเขาครับลงมาแค่สองตัวฮะไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไรครับรอบนี้ฮะเราค่อนข้างได้เปรียบนะเราจะได้เก็บค่า kill ฟรีไปสำหรับศาสตร์กำยำนะประเด็นสองดาวฮะแต่ฝั่งเขาไม่มีแทงครับก็ตายไปฮะรอบนี้ครับชนะไป ตอนนี้มีคนเล่นกำยำคู่กับผมนะมีแค่คนเดียวฮะแต่ตัวนี้ไม่ออกมาเลยอ่ะเดี๋ยวดึงป่าเถื่อนมาก่อนอาจจะได้ไปทางป่าเถื่อน คืออยากจะเล่นป่าเถื่อนก็ได้ไปทางไร้หัวใจโอเคไปก็ได้ฮะเราก็มีแผนสำรองอยู่นะโดยการทำพัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอา Shadow Demon ฮะลงไปคู่ทำภาษาไร้หัวใจแล้วก็มี Shadow Fiend ฮะเป็นปีศาจเมื่อกี้ก็มาตัวที่สองแล้วนะครับอาจจะพอเล่นได้อะดีกว่าป่าเถื่อนกำยำตอนนี้นะ
These fellas look like they're gonna start some shenanigans.
เดี๋ยวรอบนี้ฮะเจอกับ Hunter Vigilante ครับ Hunter สามแล้วก็ Venom สองดาวตัวหนึ่งนะฮะ Villager สองดาวแล้วด้วยฝั่งเรายังหนึ่งดาวล้วนหมดเลยครับและ Vigilante ครับทำให้ Bristleback นี่น่าจะตายได้ค่อนข้างเร็วนะฮะรอบนี้แพ้ไปครับสู้ไม่ได้อะ
Time to mix it up.
โอเคครับเป็นไปตามแผนนะและตอนนี้ครับมี Legion Commander ฮะว่าเดี๋ยวผมมาลงไปเก็บ stack หน่อยดีกว่าลาก่อนครับกำยำฮะเหลือทัชไว้ตัวหนึ่งเผื่อทำภาษานักรบแล้วเดี๋ยว ดึง Legion มาฮะมาลองเก็บ
The sooner we win,
stack ดู
the sooner I can get out of this.
รอบนี้ครับเราเจอกับภาษาดุอิตฮะมาอีกตัวแล้วฮะ Shadow Demon ครับและในตอนนี้ครับฝั่งเรานี่มีสองดาวสองตัวนะฮะเป็นพัดกับ Shadow Demon Legion ของเรายังหนึ่งดาวอยู่นะฮะแล้วก็ใส่เสื้อเกราะให้ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวไหมนะแต่ดูดูแล้วฮะตอนนี้ฟันไม่เข้าเลยครับยังใหม่ๆอยู่ฮะฝั่งเขาเองก็มีแต่ตัวสองดาวครับรอบนี้ผมว่าผมสู้ไม่ไหวอะตัวแบกไม่มีฮะในฝั่งเขายังมีเทมไว้ก็อีกนะก็ดูดเลือดกลับขึ้นมาได้ฮะเนี่ยแหละครับฝั่งเราเปิด duel ไปเกือบชนะแต่ก็แพ้อยู่ดีครับแพ้ไปในรอบนี้ฮะ คือแบบว่าพอเราขายกำยำปุ๊บจักรนอตก็โผล่มาฮะ พอฮะไปพักก่อน Legion ดูสภาพแล้วตอนนี้สู้ใครไม่ได้เลยฮะผมเอาภาษานักรบไปก่อนแล้วก็ไร้หัวใจขั้นหนึ่งนะเดี๋ยวให้สลาด้าเนี่ยลดเกาะเอา รอบนี้ครับเจอกับ Summoner เคลือบเกตฮะมีโอ้โห มาอีกตัวแล้วฮะถ้า Legion สองดาวนี้ก็น่าจะเอามาเป็นตัวแบกแล้วก็เล่นยาวๆได้นะฮะอ่ะมาดูกันในรอบนี้ก่อนดีกว่าครับฝั่งเขาเองฮะลงมาห้าตัวแล้วนะครับภาษานักรบก็มาแล้วฮะ damage ของเราดีแทบจะไม่มีเลยนะฮะไหนจะมีลูกๆของ Venom กับ Nature's Prophet ฮะรอบนี้ครับแพ้ไปฮะสู้ไม่ไหว เดี๋ยวดึงมาฮะทั้งพัดทั้ง Legion เลย
Bring me to the front.
อ่ะ ไอเทมรอบนี้มาครับผมว่าเดี๋ยวผมจะเลือกผ้าคลุมเผื่อเอาไว้ให้ Legion นะ และทัสก็สองดาว ตอนแรกว่าจะขายทัสทิ้งแล้วนะฮะ แต่ทัสมาแบบนี้สลาด้าก็คงต้องขายทิ้งฮะ ผมว่าผมจะเล่นนักรบแค่ขั้นเดียวแหละ แล้วก็ท้ายๆเกมเนี่ยอาจจะหา Tidehunter ฮะมาแทนทัส โอเค แนวหน้าของเราตอนนี้ฮะพร้อมมากๆเลย ขาดอย่างเดียวฮะ damage <laughs> รอบนี้ครับเราเจอกับสารเวทฮะ อาจจะไปทางสปิริตหรือเปล่าฮะ มีเอมเบอร์ฮะสองดาวแล้ว สตอมยังหนึ่งดาวอยู่ฮะ และโดน skill ของ Shadow Demon ไป ตอนนี้ก็น่าจะเรียบร้อยครับตายไปฮะ เอมเบอร์ก็ไม่ไหวนะ ฝั่งเขาไม่มีแทงครับ รอบนี้เราชนะไปครับ โอเคครับ Underlord รอบนี้ ฮะ เดี๋ยวเลือกมาเป็นอเนซิสนะผม
Whitespire could use a touch of class. You know you want to pick me.
ว่าผมจะไปทางปีศาจนี่แหละ ยังรอ Shadow Fiend สองดาวอยู่ แล้วก็ Legion ฮะ อาจจะเล่น มีเป็น Chaos Knight ฮะ ไม่เล่นแน่นอนครับ คู่กับ Shadow Fiend ไม่ดีนะ และ Legion วันนี้ครับ ไม่มีคนเล่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะสุ่มสักนิดหนึ่งให้สองดาว อ่ะ มา แล้วครับลีเจียนฮะ
Thanks for the new equipment.
เอ่อ ยังไงดีฮะ เดี๋ยวค่อยลงแล้วกันนะ ลงไปตอนนี้น่าจะไม่ work เท่าไหร่นะฮะ อ่ะ อู้หู มาทั้ง Shadow Fiend มาทั้ง Legion เลยเจ๋ง แล้วรอบนี้ครับเจอกับกำยำไร้หัวใจฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลงเวลรัวๆแหละ เพื่อให้ทั้ง Legion และ Shadow Fiend ฮะลงสนามไปมาดูกันในเกมครับ ตอนนี้ฝั่งเขาฮะ กำยำลงมาสามตัวฮะ
Warriors, protect me!
Hunter ยังไม่มีนะ ตัวหนึ่งดาวฝั่งเขาฮะยังเยอะอยู่นะครับ รอบนี้เราค่อนข้างได้
They may look strong, by the time they bleed out, just like anyone else.
เปรียบฮะและ ต้องการตัว Snapfire ฮะ เอามาครับ จะได้ลดแต้มเพิ่มเติมส่วนของเขาก็น่าจะตายไปครับ Bristleback ตัวสุดท้ายครับ รอบนี้ฮะชนะไปครับ
Struck down their leader.
และในการเล่น Shadow Fiend นี่ถ้าไม่มี Warlock มันก็ยังไงอยู่ นะว่าเดี๋ยวผม
Oh, they're going to really hate me now.
ดึง Witch Doctor มาดีกว่า แต่ในตอนนี้ฮะเดี๋ยวเอา Legion ลงไปเก็บ stack ก่อนนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เรื่องหรือเปล่าฮะ เพราะว่าลงตัวช้ามากๆฮะ ตอนนี้รอบที่สิบแล้ว
I will fight.
รอบนี้ฮะเราเจอกับ Summoner Druid ฮะมีนักรบขั้นหนึ่งนะฮะ
There is nowhere to hide.
โอ้โหสามดาวตัวหนึ่งนะฮะ จากภาษา Druid และ Tidehunter ของเขาก็มาแล้วด้วยนะฮะ ดูจากสภาพแล้วครับ น่าจะสู้ไม่ไหวฮะ Summoner นี่ลูกๆเยอะ เหลือเกินนะแล้วฝั่งเราฮะตัวแบกก็ยังไม่โหดเท่าไหร่ฮะสำหรับ
Bring me their soul.
Legion เปิด duel แล้วฮะใส่ Earth Spirit ฮะ แต่ดูเหมือนว่าจะตีช้ามากๆฮะ รอบนี้ครับแพ้ไปฮะ
Forest where you belong. God, I hate Whitespire.
มาต่อกันฮะ เจอกับ Summoner อีกแล้วฮะ ช่วงนี้ผมก็จะงดสุ่มนะ ไปลงเลเวลฮะ เพื่อให้ Shadow Fiend ลงสนามแล้วฝั่งเราเนี่ยจะได้มีปีศาจ
My champion will tear your army asunder.
สองตัว รอบนี้ครับดูเหมือนว่าเขาจะไม่อยู่จอนะฮะ เงินมี เก้าสิบเจ็ด น่าจะ เอ เอฟ เคหายไปแล้วฮะ
Your army pales in comparison.
รอบนี้ชนะฟรีไป เดี๋ยวมาดูทีมที่เล่นกันในวันนี้นะฮะ มีเวทสองทีม กำยำหนึ่งทีม Vigilante สองทีมนะ และอีกทีมหนึ่งก็ Summoner ครับ อ่ะสำหรับไอเทมรอบนี้ฮะผมว่าผมจะหาไอเทมที่แบบเพิ่มความเร็วในการโจมตีฮะให้กับ Shadow Fiend อย่างเช่น Silver Edge โอ้โห ไม่มีว่ะอ่ะเกมนี้ครับเจอกับ Summoner เนาะเดี๋ยวเราเอาเป็น Maelstrom แล้วกันนะฮะให้กับ Shadow Demon ไปนะฮะและทวนเนี่ยลองให้ Legion ดูเผื่อจะเอามา boost damage ได้สักนิดหนึ่งนะฮะและเดี๋ยวเรามาขายตัวดองกันเกมนี้ผมก็จะไม่สุ่ม เยอะนะเพราะ
This is the edge I was looking for.
ว่าเราต้องการ Shadow Fiend ฮะแล้วก็ Shadow Demon ลงสนามเป็นสองปีศาจและ Legion เราจะได้ตีแรงขึ้นและดูเหมือนว่า Necro ก็จะมานะฮะผมว่าผมอาจจะไปทางสี่ไร้หัวใจดีกว่าแล้วก็ Warlock สักขั้นสอง รอบนี้ครับเราเจอกับ Hunter ไร้หัวใจครับมี Vigilance เป็น Vigilance ขั้นหนึ่งนะฮะมีแมลงด้วยอ่ะมาดูนะว่า Legion ของเรานี่จะดีขึ้น หรือไม่นะ
Your hunt ends here.
Shadow Fiend ไล่แล้วครับแล้วก็เรียบร้อยฮะแตกตัวไปแต่
Not dissect have
ไม่มีไอเทมให้ Shadow Fiend นะส่วน Legion ของเราฮะยังไม่ได้เปิด
broke
duel ฮะเปิดแล้วครับเรียบร้อยฮะได้มาครับ buff ฝั่งเขาเหลือสองตัวสุดท้ายฮะเป็น Shadow Fiend กับ Luna ฮะรอบนี้ก็ชนะไปครับ โอ้โห Tidehunter มาแล้วครับ และตอนนี้มีพัดกับ Shadow Demon เร่งเลเวลก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปทางผสาน Warlock สักขั้นหนึ่งให้ Shadow Fiend สามารถ heal ตัวเองได้นะฮะ
They don't look so tough.
รอบนี้ฮะเราเจอกับทีม เอ เอฟ เค นะฮะ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราข้ามไปเลยดีกว่า เรียบร้อยฮะทีม เอ เอฟ เค ตายไปแล้วนะ ตอนนี้ก็เหลือเจ็ดทีมฮะ ต่อกันเลยดีกว่าฮะรอบนี้เจอกับผสานสปิริตฮะสปิริตของเขาฮะสองดาวหมดแล้วนะครับ Storm Spirit เนี่ยยังลงมาแค่ตัว เดียวนะฮะอาจจะยังไม่ได้น่ากลัวอะไรฮะ
I don't fear the spirit, brothers.
Ember ของเขานี่ก็โอ้โห skill มา Shadow Fiend แทบตายฮะแต่ตอนนี้ครับ Legion เราตายไปก่อนแล้วฮะยังไม่ทันได้ duel เลย
Such blood will be spilled.
นะฮะและฝั่งเราครับต้องการตัว Tiny ฮะได้มาครับอาจจะพอช่วยลดจำนวนการเสียแต้มสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าทั้ง Storm ทั้ง Ember ฮะ เอช พี น้อยๆทั้งนั้นเลยฮะได้ Storm มาแล้วครับ Ember ได้อีกตัวหนึ่งฮะโอเคฮะได้แค่นี้แหละครับ เข้าสู่รอบที่ สิบหก ฮะ Doom คงไม่เล่นนะ แล้วก็ Lifestealer นี่คงจะไม่เล่นเหมือนกัน อาจจะไปหา Lich ฮะทำร้ายหัวใจ เหลือ สาม ช่องสุดท้ายพอดีฮะ ก็ได้ไร้หัวใจขั้น สอง กับ Warlock ขั้น สอง นะ รอบนี้ครับเราเจอกับไร้หัวใจกำยำฮะ แล้วก็มีมังกรแล้วด้วย กำยำของเขาก็ full แล้วฮะ ตอนนี้ผมก็ลง Warlock ไปแล้วด้วยนะครับ Shadow Fiend แตกตัวทีก็จะได้ heal ขึ้นมา แล้วตอนนี้ก็ไล่แล้วฮะ แต่โอ้โห duel ของ Legion ฮะ มาขัด ไว้สักก่อน แล้วก็ต้องการตัว Beastmaster พอดีเลยโอเคครับ ได้ Beastmaster เข้ามาฮะ ตอนนี้ก็ดัน ยาวไปฮะดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไรกับผสานกำยำที่
It's my turn now.
เอช พี ยังไม่เยอะเนาะ โอเคครับ รอบนี้ชนะไปฮะ มาไอเทมรอบนี้ครับว่าผมอยากได้ไอเทมตีเร็วอะ Shadow Fiend ยังไม่มีไอเทมดีๆใส่เลยฮะทัวร์ Stone Hall นี้ไม่ค่อยเหมาะฮะสุ่มใหม่กันดีกว่าครับโอเคได้มาเป็น Moon Shard ฮะบางคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องการไอเทมตีเร็วให้กับ Shadow Fiend นะนั่นก็เพราะว่าความไวคือปีศาจครับหยอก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 คือผสานปีศาจเนี่ยหลังจากใช้ skill มันจะมีระยะเวลาสี่วินาทีนะฮะก็ถ้าคุณตีเร็วมันจะโหดมากๆเลย damage ของผสานปีศาจเนี่ยแรงอยู่แล้วฮะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องหาความแรงเพิ่มแต่เอาความเร็วมาช่วยดีกว่า อ่ะมาลองดูนะฮะรอบนี้เจอกับสปิริตฮะแล้วก็มีเวทดูเหมือนว่าจะไปวอยด้วยหรือเปล่าฮะมีอินิกมาแล้ว Shadow Fiend ก็ไล่ skill แล้วครับโอ้โหติด stun ไปไหนยังติด duel ของ Legion อีกนะฮะแล้วก็แพ้ duel ไปด้วยครับตอนนี้ฮะ Shadow Fiend ครับไล่ skill เลยฮะแล้วก็ปายับครับเรียบร้อยฮะจะเห็นว่า
See, I've attracted the
damage หลังจากใช้ skill เนี่ยแรงมากๆเลยนะฮะสี่วินาทีเท่านั้นซึ่งบางทีฮะมันก็ช่วยพลิก เกมได้ฮะและ
They'll tear through your armor like it's nothing.
ในตอนนี้ครับ Shadow Fiend ของเราฮะเกือบจะตายแล้วครับแต่ก็รอดมาได้ฮะชนะไปครับ
Will be a massacre.
จะเห็นว่า damage Shadow Fiend รอบนี้กับรอบที่แล้วต่างกันคนละเรื่องเลยรอบนี้ แปดพัน กว่านะฮะลองย้อนไปดูรอบที่แล้วครับอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าๆส่วน Legion ฮะตกไปไหนแล้วไม่รู้เฮ้ยผมว่าเกมนี้ผมปั้น Legion ไม่เกิดวะค่อนข้างมีหลายสาเหตุนะฮะหนึ่งก็คือไม่มี item อย่างทวน Stone Thor ที่ Legion ใช้ตอนนี้ฮะไม่ค่อย work เท่าไหร่หรอกอาจจะต้องหา item ตีเร็วให้กับ Legion คล้ายๆกับ Shadow Fiend นะฮะก็คือตอน duel เนี่ยจะ damage แรงมากๆเลยสองก็คือตอนต้นเกมเนี่ยเก็บมาน้อยเกินไปนะฮะทำให้ช่วงกลางเกมหรือในท้ายเกมเนี่ย damage ไม่ค่อยถึงนะใส่ผ้าคลุมไปให้ตอนนี้ก็ไม่ work ฮะใส่ทวนให้ตอนนี้ก็งั้นๆฮะเอาเป็นว่าตอนนี้ฮะเธอแทบจะฆ่าใครไม่ได้เลยอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับเวทครับดูเหมือนว่าจะไป full เวทแล้วนะฮะหกตัวต้องรอดูฮะว่าควรจะทำเคลือบเกตไหมฮะตอนนี้มี Tidehunter อยู่ Shadow Fiend skill แล้วครับแล้วก็เรียบร้อยฮะตายไปสองตายไปสามฮะในเซตของเราก็ต้องการ Ogre Magi ฮะได้มาครับใช้ skill แล้วก็จะตีแรงขึ้นฮะจากผสานปีศาจแต่ไม่ทันได้ตีฮะลงมาก็ตายครับโอ้โห Shadow Fiend ของเราก็เอช
Oh, humans and their silly notion of heroics.
พี น้อย เหลือเกินฮะตายไปครับณตอนนี้ครับรอบนี้ฮะดูเหมือนว่าจะสู้ไม่ไหวนะอาจจะต้องทำเคลือบเกตฮะไม่งั้นก็ทำ Warlock ขั้นสองเอามาฮิวสู้เอา
We can still turn this around.
มาต่อกันดีกว่าฮะรอบนี้เจอกับ Hunter Vigilance ฮะมีไร้หัวใจ Vigilance ของเขาเองครับเกือบจะไป full แล้วนะฮะแต่ยังไม่ full เด็ก Assassin มาล้วงฮะมาตี Shadow Fiend ครับทำให้ Shadow Fiend mana เต็มแล้วฮะและก็เรียบร้อยครับแตกตัว Terrorblade แปลงร่างก็ตายไปฮะอยู่ในช่วงสี่วิฮะยังตีแรงอยู่ครับและฝั่งเราก็ต้องการ Terrorblade อีกตัวหนึ่งของเขาฮะเรียบร้อยครับได้มาฮะณตอนนี้ครับ duel แล้วฮะเรียบร้อยเหมือนกันครับแต่ก็ตายไปนะฮะโอ้โห Terrorblade ที่ขโมยมาฮะแปลงร่างแล้วครับเรียบร้อยครับชนะไปจะเห็นว่า damage Legion นี่ต่ำตมเหลือเกินฮะผมว่าอาจจะต้องหา item มาแก้ให้เขาฮะหรือไม่ก็เปลี่ยนตัวไปเลยนะครับท้ายๆเกมนี้เจอกับ Vigilance ก็ค่อนข้างแพ้ทางฮะเรา duel แล้วเราก็จะโดน full Vigilance ยิงตายและดูจำนวนสังหารกับ buff ฮะไม่ขึ้นเลย โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปเลเวลแปดฮะลงโทลงไปครับเอามาช่วย
My time is now.
heal นะโอ้โห Shadow Demon อีกตัวหนึ่งนี้จะสามดาวแล้วนะฮะและ Shadow Demon นี่ damage ดีกว่า Legion อีกอะเพราะว่าใส่ Maelstrom นะแต่ถึงไม่ใส่เนี่ยหลอดเขียวก็แซง Legion อยู่ดีฮะ รอบนี้ฮะเจอกับ full Vigilance ครับแล้วก็มี Hunter กับแม่นปืนด้วยน่าจะมีหมวก Ogre Cap นะฮะแล้ว ก็เรียบร้อยครับ
I fear no
Windranger ฮะตัวใหญ่ขึ้นมา Shadow Fiend แตกตัวแล้วฮะปาแรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับและดูเหมือนว่าฝั่งเขาฮะจะตีไม่เข้านะฝั่งเรามี Warrior ฮะและก็เรียบร้อยฮะได้ buff มาครับ
They didn't want to fight now, did they?
ฝั่งเรานี้ก็มี Warlock มาช่วย heal ด้วยนะฮะทำให้แนวหน้ายืนได้นานมากๆเลย full Vigilance ก็หายไปหนึ่งทีมฮะ ไอเทมรอบนี้ครับ ผมว่าผมจะเลือกเป็น Butterfly แล้วกันนะ อย่างน้อยให้ Legion ของเราฮะตีเร็วขึ้น แรงขึ้นด้วย แล้วก็หลบได้นิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูครับ ตอนนี้ฮะจะเห็นว่า damage Legion ตกหายไปไหนแล้วไม่รู้นะ แต่เดี๋ยวหลังจากใส่ Butterfly เนี่ยจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น คือถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยผมว่าผมจะเปลี่ยนเป็น Doom แล้วแหละ เพราะว่ามาคู่กับ Lifestealer ก็ได้ผสานไร้หัวใจคู่กับ Doom แถมได้เหี้ยมโหดมาสักขั้นหนึ่งนะฮะ อ่ะ ลองดูกันครับ รอบนี้ฮะเราเจอกับ Summoner ครับ เป็น full Summoner นะ และมีนักรบขั้นหนึ่งนะฮะ แม็กนัทมาตีครับทำให้ Shadow Fiend ฮะไล่ skill ได้ก่อน และแม็กนัทก็หายไปในพริบตาฮะ Legion เปิด duel ฮะใส่ลูกหมาครับ และมาต่อกันที่ Lycan ฮะ แต่ยังตีไม่ทันตายครับเอนโน stun ไว้ก่อนฮะ Shadow Fiend เราเสียไปแล้วฮะ โดนหมีกัดตัวแบกตัวที่สองของเราฮะ Legion Commander นี่ก็พอช่วยได้นิดหน่อยฮะหลังจากใช้ Butterfly แล้วก็มีพวก Warlock อย่าง Necro อย่าง Witch Doctor ฮะช่วย heal นิดหน่อย รอบนี้ก็เลยรอดมาได้ครับชนะไป นี่ฮะจะเห็นว่าแค่ไอเทมเท่านั้นเองนะ แค่ใส่ไอเทมให้ Legion อันเดียวเนี่ยเกิดแล้ว และ Doom ตัวที่สองก็มาฮะ ยังลังเลอยู่ว่าจะเล่น Legion ต่อดีไหม เพราะว่าเราจะเจอกับกำยำไง Doom ก็สำคัญ Lifestealer ก็สำคัญ สองตัวนี้ฮะมันเคาน์เตอร์กำยำได้ค่อนข้างดีครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าเจออะไรบ้าง มี Vigilante เวท Summoner กำยำนะฮะ เพราะงั้นแล้วครับ Legion ผมว่าไม่ work อ่ะ อย่างน้อยฮะ Doom ไป Doom ใส่ตัวสำคัญสำคัญฮะ อย่างเช่น Storm Spirit อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยให้เรารอดพ้นจากความตายได้นะฮะ อ่ะ และรอบนี้ฮะเจอกับสปิริตฮะ ผมเอาไร้หัวใจขั้นสองลงไปก่อนนะ Doom ยังไม่ได้เอาลงไปนะฮะ แล้วฝั่งเขาครับเล่นเป็น Spirit Void นะฮะ ถ้าได้ Doom มาช่วยก็อาจจะดีขึ้น และโคโนวางนะฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับตายไปฮะเฟสบอยโดตาสแลมมาฮะ ไม่โดน Shadow Fiend ฮะ ตอนนี้ต้องให้ Shadow Fiend แบกอย่างเดียวครับ Legion ของเราไม่อยู่แล้วฮะ ถึงอยู่ผมว่าน่าจะโดน Delta Slam ตายไปอ่ะ อาจจะช่วยอะไรได้ไม่มากฮะ ต้องรอเลเวลต่อไปฮะ เดี๋ยวผมจะเอา Doom ลงไป และไม่มีคนเล่น Doom ฮะ อาจจะหาเจอ ส่วนในรอบนี้ครับ ไม่เหลืออะไรแล้วฮะ รอบนี้แพ้ไปนะครับ เจอผสานวอยฮะ ยืนหนาไม่ได้ฮะ แต่ถ้าเอา Doom มาปิดนี้ได้อยู่ มาครับ เดี๋ยวผมไปเวลเก้าเลยแล้วกัน นะฮะเอา
We need to adapt.
Doom ลงไป และตัวสุดท้ายฮะ ก็คิดว่าจะทำเป็นผสาน Warlock ขั้นสองนะ รอบนี้ฮะ เจอกับกำยำครับ มาดูฮะว่าจะพอสู้ได้ไหมกำยำเป็นผสานมังกรนะฮะ Snapfire นี่ก็จะพ่นไฟได้ มีดาว Ranger มา สาม ดาวตัวหนึ่งฮะ แล้วก็ ทำ Vigilance ขั้น
Let's teach these people a thing or two about cruelty.
หนึ่ง และเนี่ยแหละครับ Doom Doom ใส่ Snapfire ฮะพ่นไฟไม่ได้แล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าไฟของ Snapfire เนี่ย damage แรงมากๆฮะ
Let their blood fuel us!
และตอนนี้ครับ Shadow Fiend ฮะแตกตัวครับเรียบร้อยฮะ
Break them!
ได้เลือดคืนมาฮะตอนนี้ฝั่ง
This is not my day.
เขาฮะก็มีดาว Ranger ฮะที่เป็น สาม ดาวน่าจะเป็นตัวแบกได้ในตอนนี้ ส่วนจุนของเขาครับถึกมากๆฮะลุมกันตี ขนาดนี้ยังไม่ตายเลยฮะ
You put them out of their misery.
กว่าจะตายนี่นานพอสมควรครับเรียบร้อยฮะชนะไป นี่ก็คือ Lifestealer หนึ่งดาวนะฮะ มาช่วยแก้กำยำได้อย่างดีเลยทีเดียว เสียดายครับไม่ได้ทำตั้งแต่ต้นเกมนะ นึกว่า Legion จะเอาอยู่ฮะ และ Doom ไป สอง ดาวแล้วครับ ดูเหมือนว่าจะมีโทวอลอดนะฮะ โทวอลอดมาแทนเอ่อทัสได้เลยนะ ส่วน Tidehunter ฮะ เราเอาไปแทน Tiny ได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวลองให้ Doom ใส่ Butterfly ฮะ Doom เป็นปีศาจตัวหนึ่งหลังจากใช้ skill ก็จะตีแรงเหมือนกันนะฮะ และรอบนี้ครับเจอกับ Void Spirit ครับรอบที่แล้วเราแพ้ไปไม่มี Doom ไหมรอบนี้มี Doom แล้วดูซิว่าจะได้เลือกไหมและ Doom ก็ไป Doom ใส่ Enigma ซะอย่างนั้นฮะและหลังจากใช้ skill เดียวก็ตีแรงนะครับโอ้โห Doom โดนทั้ง Delta Slam โดนทั้ง Fated Void ฮะแต่ยังไม่ตายครับรอบนี้ skill Shadow Fiend ฮะโดนไปค่อนข้างเยอะครับก็เลยชนะไปฮะ damage Doom นี้พอๆกับ Shadow Fiend เลยนะที่แรงขนาดนี้นี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ Doom มันมีพลังโจมตีเยอะอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าตีช้าไปหน่อยก็หา item ที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีจะช่วยได้เยอะเลยนะฮะและ item รอบนี้ครับผมว่าเดี๋ยวผมเลือกเป็นเกราะชีว่าแล้วกันนะฮะอย่างน้อยครับช่วยเขา slow สักสี่วิ เข้าสู่รอบที่ยี่สิบห้าฮะผมว่าเดี๋ยวผมขาย Tiny กับ Tusk ไปเลยดีกว่าเพราะว่าช่องเต็มมากๆเลยฮะและในตอนนี้ครับเรามีโทสักขั้นหนึ่งแล้วนะทุกคนก็จะตีเร็วขึ้นอีกนิดนึง รอบนี้ครับเราเจอกับ Full Vigilance ฮะมี Terrorblade สองตัวหลักๆต้องรอลุ้นฮะว่า Doom จะ Doom ใครครับ Tidehunter ของผมฮะ stun ไปฮะยังหนึ่งดาวอยู่ยัง stun ได้ไม่ดี Shadow Fiend ใช้ skill ครับเรียบร้อยฮะเนกแอซิดตายไปส่วน Doom ครับ Doom ยังใบ้อยู่
You belong to me now.
ฮะปีศาจของเราสาม ตัวฮะแค่นี้ก็เยอะแล้วนะฮะทำอะไรแทบไม่ได้แล้วโอเคครับรอบนี้ชนะไปฮะ
Crush these insects. I will be ascendant.
เข้าสู่รอบที่ยี่สิบหกครับโอเคฮะ Tidehunter สองดาวแล้วฮะดีขึ้นมานิดนึงที่เหลือก็ลงเวลฮะก็พยายามไป Warlock ขั้นสองนะ รอบนี้ฮะเราเจอกับเวทวอยโอ้เพิ่งเคยเห็นฮะปกติวอยมันจะคู่กับอะไรที่มันตีไวๆนะอันนี้มาอยู่กับเวทฮะผมไม่แน่ใจว่า work ไม่ work แต่ตอนนี้ฮะ Doom ใส่ Fated Void ครับเรียบร้อยฮะทายไป Shadow Fiend ก็ได้นะฮะแตกตัวไปครับต้องการเลเซอร์พอดีฮะได้เลเซอร์มา Keeper ชาร์จแล้วครับเอา Shadow Fiend ลอยครับโอ้โหลอยได้สวยจริงๆฮะไม่โดน
Never seem to know their place.
skill ของ Keeper of the Light ครับชนะไปฮะ โอเคฮะสามดาวแล้วครับ Shadow Demon ฮะ skill ก็อาจจะแรงขึ้นมานิดนึงแล้วผมเก็บ Warlock ไว้นะอาจจะลงเป็นตัวต่อไปฮะมันได้ทั้ง healer แล้วก็ Warlock ด้วยนะฮะโคตรเติมเต็มเลยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวหนึ่งบาทก็เถอะ รอบนี้ฮะเราเจอกับ Full Vigilance ฮะแล้วก็สี่ Knight น่าจะไม่ติดปัญหาอะไรนะฮะเพราะว่าเราก็ชนะมาตลอดนะฮะลองดูกัน Shadow Fiend ไล่แล้วครับพัดดึง Drow Ranger สามดาวมาฮะเรียบร้อยครับ Drow Ranger สามดาวส่วน Doom ครับก็น่าจะใช้ skill ได้ฮะ Doom ใส่
There's nothing you can do to stop us.
Templar Assassin ครับแล้วก็ตบต่อเลยครับเลือดหายหวบฮะตายไป Terrorblade ครับน่าจะเอาไม่อยู่ฮะมิเลน่าตัวสุดท้ายครับไม่น่าจะรอดเหมือนกันครับชนะไปกำจัดไปด้วยฮะ เข้าสู่รอบที่ยี่สิบแปดฮะผมว่าผมจะปิด job เลยนะฮะแล้วก็เอา Warlock ลงไปได้ทั้ง Warlock ขั้นสองแล้วก็ healer ขั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนิดหน่อยฮะเงินมันเหลือไม่เจอตัวอะไรที่น่าสนใจฮะมีเมดูซ่าครับอาจจะทำเคลือบเกล็ดไปแก้ทางประสานฟูเวทได้นะฮะ แล้วรอบนี้ครับเราเจอกับกำยำฮะมี Hunter และก็ Vigilante ขั้นหนึ่งต้องรอลุ้น Doom ฮะว่า Doom จะ Doom ใส่ใคร แต่ดูเหมือนว่า mana Shadow Fiend ฮะ จะเต็มก่อนครับ
Warriors are willing to die for me.
แล้ว ก็เรียบร้อยฮะ skill ไปก่อนที่จะถูกใบ้นะส่วน Doom ฮะน่าจะถึงเวลาแล้วครับโอ้โหไป Doom ใส่มิเลน่าฮะก็โอเคอยู่นะ อย่างน้อยฮะทำให้เขา arrow ไม่ได้ฮะ stun ไม่ได้ แล้วก็ดันต่อยาวๆไปฮะ Shadow Fiend ของเราตายไปแล้วฮะโดนไฟของ Snapfire นะและก็เหลือ Disruptor ตัวสุดท้ายครับรอบนี้ฮะชนะไปครับเขาเหลือ สิบหก แต้มสุดท้ายฮะเรียบร้อยครับที่หนึ่งอีกทีมหนึ่งก็แพ้ให้กับร่างคนของเราไปนะฮะสำหรับเกมนี้ฮะดูจากสถานการณ์แล้วฮะ
Mission Bethany earlier.
Legion จริงๆมันก็ตั้งแต่มี Butterfly damage มันก็พุ่งพล่านขึ้นมาเยอะเลย แต่ตัดสินใจขายไปนะเพราะว่า skill เขาไม่ได้ช่วยทีมเท่าไหร่ แถมเกมนี้เราเจอกับกำยำ Doom ก็สำคัญ Lifestealer ก็สำคัญ และยังจะเจอกับ Vigilante อีก ผมเคยโดนบ่อยๆฮะเวลา Legion Duel แล้วฝูง Vigilante จะมาลุมยิงทำให้ skill Legion แทบจะไร้ผลเลย เพราะงั้นเองครับท้ายๆเกมผมก็เลยเปลี่ยนจาก Legion เป็น Doom อย่างน้อยฮะเราเจอสปิริตก็อาจจะช่วยให้ตัวนั้นติดสถานะ Doom ทำอะไรไม่ได้ชั่วคราวนะ นี่คือวิธีการแก้ทางของผมนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับ ไว้แค่นี้ก่อนละกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะหากคุณชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะสวัสดีครับ